อยู่ๆอาหารหมาอาหารแมวก็มานะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปเลยไม่รู้ว่าบรรดาพ่อแมวแม่แมวเนี่ยเปย์อาหารกันให้ลูกๆกันหรือเปล่า
สงสัยน่าสนใจทีเดียวเพราะว่าในช่วงหลังนี้พูดถึงกระแสเนี่ยคนเริ่มมีลูกน้อยลงนะ
มันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแทนนี่แหละ
สมัครใจก็คืออยู่กับหมากับแมวอยู่งูเหลือมไปเลยตอนนี้
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าหุ้นในกลุ่มนี้เราหยิบมาตัวหนึ่งนะคือ AAI เจาะพื้นฐานกันดูโดยสังเขปที่ว่าเขามีอะไรน่าสนใจและมีแนวโน้มแบบนี้พอจะไปต่อกันได้ไหมนะครับงั้นมาดูกันก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
ครับเลี้ยงกับผมกาแฟกันได้ช่วงนี้นะพื้นฐานกราฟเทคนิคของเขาเนี่ยครับหลังจากเนี่ยคือเขาเข้าตลาดช่วงนี้ประมาณปี 2022 นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเข้าตลาดหลังจากเข้าตลาดนี่ก็ IPO เรียบร้อยเสร็จก็ทิ้งเพื่อนไว้บนดอยเลยแหละแล้วก็รูดยาวลงมาเลยนะครับเป็นเทรนลงมาจนถึงปี 2023 นั้นเทรนที่ประมาณ 1 ปีแบบนี้ถ้า Dow Theory เขาเรียกว่าเป็น primary trend เลยเทรนขาลงเลยใน primary trend หรือเทรนหลักนะครับแต่พอลงมาถึงจุดนี้เริ่มนะครับส่งสัญญาณ divergence ในจุดนี้นะครับหลังจาก divergence เสร็จหลังจากนั้นพี่เขาก็รักษาฐานมาได้ระยะยาวทีจากช่วงหลังจาก divergence เสร็จก็ไม่ลงต่อแล้วไม่ลงทำ low ใหม่จากตั้งแต่เดือน 8 ปี 2023 นะมาจนถึงโซนประมาณช่วงแถวๆสักเดือน 4 ปีนี้เดือนเมษาปีนี้ที่รักษา low ไว้ได้แล้วก็ค่อยยก low ขึ้นมานิดทีละทีนี้หลังจากนั้นก็ผ่าน EMA 200 ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับรักษาอยู่เหนือ 89สักพักก็ผ่าน 200 ขึ้นไปได้แล้วก็การยืนเหนือ 200 มาได้ EMA 200 วันมาได้ตั้งประมาณเป็นสัก 2-3 เดือนมาเนี่ย2เดือนมาแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณว่าอาจจะเป็นเทรนเขาเรียกเทรนขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยนะครับถ้ายืนเหนือได้นานๆแบบนี้บวกก็ volume เริ่มเข้ามาแล้วด้วยจาก AAI นะครับนี่คือภาพรวมของกราฟเทคนิคนะครับนี่เรามาเจาะดูว่าจากเทคนิคเนี่ยของเขาเนี่ยแล้วพื้นฐานเขาทำอะไรธุรกิจเขาเกี่ยวกี่เรื่องมาดูตารางผลประกอบการสำคัญของเขานะครับของ AAI หรือบริษัท Asian Allies International นะจำกัดมหาชนนะครับมาดูกันมาดูข้อมูลประกอบการสำคัญนะครับสินทรัพย์รวมก็ 5,800 กว่าหนี้สินอยู่ที่716 ล้านนะไตรมาส 1 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ส่วนผู้ถือหุ้นมี 5,127.97 ล้านต้องบอกว่าหนี้ต่ำมากๆเทียบแล้วหนี้เนี่ยต่ำกว่าส่วนหุ้นมากๆแต่เดี๋ยวเราไปเจาะนะว่าส่วนผู้ถือหุ้นหรือหนี้สินเนี่ยเขามีอะไรกันนะครับนะครับที่รายได้รวมเนี่ยนะครับในปี 2014นี่ 5,000 กว่าล้าน 65 โตขึ้นเป็น 7,100 แต่นี่ครับต้นเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นมันลงที่ผ่านมาก็คือจากรายได้ 7,000 กว่าล้านเนี่ย 7,000 กับ 7,200 ลดมาเหลือ 5,500 Q1 ปีนี้นะครับอยู่ที่ 1,515 ล้านแล้วมาดูฝั่งกำไรก็เป็นไงครับในปี 2065 อยู่ที่859 ล้านพอ66หล่นมาเหลือ 382 ล้านหายไปกว่า 50% นะกำไรนี่คือต้นที่มาของราคาหุ้นที่ลงซึ่งการลงของราคาก็สอดคล้องครับเป็นการสอดคล้องกับผลประกอบการเลยในขณะที่
อืม
Q1 ปีนี้ Q1 ปีนี้ถ้าดูเนี่ยกำไร Q1 ปีนี้กำไร Q เดียวนะ 142 ล้านครับนะเกือบเท่าปีที่แล้วทั้งปีรวมกันก็เลยเป็นคำอธิบายเหมือนกันนะว่าทำไมราคาถึงได้วิ่งกลับมายืนเหนือ
อืม
EMA 200 เริ่มกลับเป็นสัญญาณขาขึ้นขึ้นมานะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับไตรมาสเดียวก็ 0.11 บาท ปีที่แล้วทั้งปีอยู่ที่ 18 สตางค์เกือบเท่าปีแล้วทั้งปีไปแล้วนะครับนี่คือภาพรวมของตารางผลประกอบการสำคัญของเขาครับ ROE ก็อยู่ประมาณจากเดิมเนี่ย65 23% ลงเหลือ 7% ก็เป็นตัวบอกแล้วครับอธิบายทุกอย่างในตัวพร้อมสรรพว่าหุ้นมันแค่โดน corner หรือว่าหุ้นเป็นไปตามผลประกอบการจริงแล้วก็ ROE Q1 ก็เริ่มขยายมาเป็น 10.8 อัตรากำไรสุทธิก็เริ่มโตขึ้นจาก 6.9 เป็น 15.9 เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้จากผลประกอบการสำคัญนี่คร่าวๆดูแค่นี้ไม่พอที่บางคนดูแค่นี้ตัดใจซื้อเลยไม่ได้นะครับหลายๆคนดูแค่ตารางนี้ต้องไปดูนะครับเอาไปดูใน fact sheet กันนิดนึงว่าเขาเป็นธุรกิจอะไรทำอะไรธุรกิจคือรับจ้างผลิตนะครับและจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงทั้งรับจ้างผลิตด้วยนะครับแล้วก็จำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยอาหารพร้อมทานบรรจุชนิดปิดผนึกและผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้จากการแปรรูปปลาทูน่าครับนี่คือธุรกิจหลักของเขาเดี๋ยวไปเจาะรายละเอียดกันต่อนะครับในขณะที่มีทุนจดทะเบียน 2,125 ล้านนะครับ Market Cap ปัจจุบันที่ 13,400 กว่าล้านครับมาดูฝั่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นไงครับ Asian Sea Corporation ก็คือ Asian นั่นเองถือหุ้นอยู่ 70% ถ้าถือหุ้น 70% ก็แปลว่าง่ายๆบริษัทนี้เป็นบริษัทย่อยของ Asian แหละครับ
อืม
คือลักษณะของบริษัทที่เกี่ยวข้องมันจะมีอยู่3อย่างนะก็คือบริษัทย่อยบริษัทร่วมทุนแล้วก็เงินลงทุนแต่ถ้ามาแบบนี้ถือหุ้นอยู่ 70% แบบนี้ควบคุมการบริหารแน่นอนเข้าข่ายบริษัทย่อยแน่นอนแล้วนะครับตัวนี้เป็นบริษัทย่อยของ Asian พอเราดูว่าเป็นบริษัทย่อยของใครเนี่ยถ้าจะตัดสินใจซื้อว่าจะลงทุนในตัวนี้ตามไปดูแม่เขาด้วยนะว่าเขาธุรกิจเขาแข็งแกร่งเขาบริหารเป็นไงบ้างนะครับเรามาดูกันที่งบแสดงฐานะการเงินนะครับงบแสดงฐานะการเงินตอนนี้ณ Q1 เงินสดหรือที่เทียบเท่าเงินสดทั้งหลายก็อยู่ประมาณพันกว่าล้านนะครับทรงๆแต่ตอนนี้เรื่องเงินสดนะครับลูกหนี้การค้าก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยจาก829ล้านมาเป็นพันล้านนะครับสินค้าคงเหลือจาก 1,500 ล้านนะครับก็อยู่ที่ 1,392 ล้านสินค้าคงเหลือลดลงเล็กน้อยเมื่อ Q on Q เทียบ Q ต่อ Q นะสินทรัพย์หมุนเวียนก็ใกล้เคียงเดิมประมาณ 4,000 กว่าล้านพอดูสินทรัพย์หมุนเวียนไปดูเทียบหนี้สินหมุนเวียนกันนิดนึงว่า current ratio เขาเป็นไงก็ไปดูหนี้สินหมุนเวียนช่องนี้ครับหนี้สินหมุนเวียนนี้530 ล้าน สินทรัพย์หมุนเวียนมีเท่าไหร่นะ 4,000 กว่าล้านโอ้เหลือๆครับสภาพคล่องสบายมากแล้วพอไปดูเจาะ detail ของหนี้เป็นไงครับฝั่งเบิกเงินบัญชีและกู้ยืมก็คือฝั่งที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหลายเนี่ยเป็นศูนย์ครับหนี้ระยะยาวที่จะถึง due ภายใน1ปีให้ต้องกังวลไม่มีเป็นศูนย์ด้วยอีกและเป็นศูนย์ต่อเนื่องมาตั้งแต่นู่นแล้วหลายคิวมาแล้วนะครับงั้นฝั่งของสัดส่วนหนี้สินไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีกำไรสะสมอยู่ 1,158 ล้านนี่คือส่วนของงบแสดงฐานะการเงินหรืองบดุลเดิมนะครับฝั่งกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นยังไงเมื่อ Q on Q ไปแล้วเนี่ยรายได้นะครับ Q ที่แล้ว Q เดียว Q1 ปี6อยู่ที่ 1,390 Q นี้โตมาเป็น 1,489 ล้านเพราะ Q on Q โตขึ้นครับฝั่งของกำไรล่ะดูรายได้เสร็จไปดูของกำไรเลยนะครับกำไรสุทธิเป็นไงครับกำไรสุทธิจาก72ล้านมาเป็น 242 ล้าน นี่คือคำอธิบายที่ชัดเจนมากขึ้นเมื่อเจาะลงมาใน Q on Q ว่าทำไมราคาหุ้นเราถึงขยับกลับมา ก็เป็นเข้าข่ายน่าจะเป็นเข้าหุ้นเรียกหุ้น turnaround ครับก็คือหุ้นที่กลับมาจากกำไรน้อยเลยจากการขาดทุนมาเลยครับตัวนี้ไปดูฝั่งของงบกระแสเงินสด เวลาเราดูกำไรกำไรเท่าไหร่ มาดูของจริงด้วยว่ากำไรแล้วได้ตังค์ไหมดูงบกระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานนะที่ว่าเป็นบวกเปล่าตัวนี้ก็ Q1 ปีที่แล้วเป็นบวกปีนี้ก็ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับในขณะกิจกรรมการลงทุนในปีนี้นะครับก็เป็นบวกก็แปลว่าจริงๆเขาเรื่องการลงทุนเพิ่มไม่ได้ลงทุนเพิ่มแล้วในปีนี้นะครับจัดหาเงินเป็นลบเล็กน้อยนะครับก็คือถ้าไม่เคลียร์หนี้ก็จ่ายปันผลไปแหละซึ่งไปต้องไปเจาะรายละเอียดกันอีกว่าการจัดหาเงินที่เป็นลบเป็นบวกก็เนี่ยเกิดจากอะไรบางทีเป็นเรื่องของหนี้สินบางทีเรื่องการจ่ายปันผลด้วยนะครับส่วน ratio ทางการเงินสภาพคล่องอย่างที่บอกครับโอ้เหลือๆครับ8เท่าคือสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนอยู่บานเลยนะครับในขณะอัตรากำไรสุทธิก็โตจาก 5 มาเป็น 15% Q on Q ตัวนี้น่าสนใจนะครับอัตรากำไรขั้นต้นโตไหมก็โตเหมือนกันจาก 9 เป็น 20 ตัวนี้น่าสนใจคือกำไรขั้นต้นแปลว่ากำไรก่อนที่จะไปหักเรื่องค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยภาษีพวกนี้นะครับไปดูฝั่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี่วงจรต่างๆนะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับยาวนานขึ้นจาก 44 เป็น 60 วันยิงกันยาวนานขึ้นไม่ได้ยาวกว่าเดิมก็ทรงๆนะ40-60 วันประมาณนี้นะครับระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ114 วันในช่วง Q1 นี้นะครับส่วนระยะเวลาชำระเจ้าหนี้การค้าก็แถวๆ25-30 วันทรงๆเท่าเดิมวงจรเงินสดอยู่ที่ประมาณ 142 วันสำหรับตัวของข้อมูล detail เรื่องของ ratio ทางการเงินที่สำคัญนะครับด้านอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องดูมากคือเราไม่ใช่คนจัดทำบัญชีไม่ต้องดูเฉลี่ยทุกเรื่องนะครับเอาใช้ไว้ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องเราเราไปดูของพอดูของฝั่งของรายรับเรียบร้อยไปดูว่าโครงสร้างรายได้ของที่เขาขายเขาขายอะไรกี่เรื่องแล้วมันโครงสร้างเป็นยังไงสักแนวโน้มเป็นยังไงบ้างจะเห็นว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปี 66 เนี่ยที่ผ่านมาที่ทำให้ราคาหุ้นเขาลงเพราะว่าจะเห็นว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงจาก 6,000 ล้านยอดขายเหลือ 4,200 กว่าล้านนะครับพวกในขณะที่กลุ่มพวกผลิตภัณฑ์พร้อมทานนะครับผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทานมาจุดปิดผนึกจาก 1,024 ก็ทรงๆประมาณ 1,100 ขึ้นมานิดนึงนะครับผลพลอยได้นี่ก็เล็กน้อยไม่มากนะเมื่อดูเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับอยู่ที่ณปี66อยู่ที่ 78% ของยอดขายทั้งหมดนะครับพวกผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทานบรรจุภาชนะปิดผนึกเนี่ยก็อยู่ที่ 20% กลุ่มนี้เริ่มโตขึ้นนะครับเริ่มโตขึ้นสัดส่วนเริ่มมากขึ้นสอดคล้องกับยอดก็โตขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วไปดูโครงสร้างรายได้ก็มาจากที่ไหนกันบ้างล่ะจะเห็นว่ามาจากในประเทศเนี่ยนะครับปี 66 เริ่มโตขึ้นจากปี 65 ขายในประเทศมากขึ้นจากต่างประเทศเนี่ยลดลงไปพอสมควรในปีที่ผ่านมาจาก 1,184 ล้านเหลือ 4,800 โดยไปดูที่อเมริกาจาก 4,198 ล้านลงไปเหลือ 2,800 ล้านตลาดใหญ่ๆก็ค่อนข้างใหญ่ที่อเมริกาลงมาลงพอสมควรดีนะลงไปน่าจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย 47 สหราชอาณาจักรจาก
เกือบครึ่ง
880 ล้านเหลือ 589 ล้านฝั่งนู้นเขาซื้อน้อยลงนะด้วยภาวะไม่รู้เงินเฟ้อเนี่ยฝั่งนู้นอาจจะมีผลกระทบนะครับ
อาจจะมี ภาวะสงครามเข้ามาด้วย
มีเกี่ยวหลายเรื่องญี่ปุ่นนะครับ292ล้านเหลือ217ล้านซาอุแต่ซาอุโตขึ้น411ล้านเป็น505ล้านแล้วถ้ามาดู ฝั่งของสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ในโครงสร้างรายได้สัดส่วนในประเทศต่างประเทศเห็นว่าในประเทศนะครับโตจาก 7.5 มาเป็น 10% ก็คือขึ้นในประเทศต่างประเทศลดจาก 92 เหลือ 89% ลดลงน้อยอเมริกาเนี่ยลดจาก 63.77 เหลือ 57 สหราชอาณาจักร 13 เหลือ 12 ญี่ปุ่น 4.45 แต่สัดส่วนโตขึ้นแต่ยอดลดลง <laughs> ผลิตบริษัท
อืม
โดย Market Share เพิ่มขึ้นนะครับซาอุดิเนี่ย 6.25 เป็น 10 นี่สอดคล้องทั้งยอดและทั้งสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือโครงสร้างรายได้นะครับของตัวของ Asian นะครับนี่เป็นโครงสร้างว่ารายได้จากการดำเนินงานเท่าไหร่อยู่ที่มาดูเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ส่วนอื่นๆนะครับจากการดำเนินงานจากการชดเชยการส่งออกนั้น Asian ส่วนใหญ่รายได้มาจากการส่งออกนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคืออะไรครับค่าเงินมีผลนะนั้นค่าเงินช่วงจากนี้ไปถ้าค่าเงินบาทแข็งขึ้นมากๆก็จะมีผลกระทบต่อผลกำไรขาดทุนก็ได้แต่ว่าสัดส่วนในประเทศเริ่มมากขึ้นก็ยังมากไม่พอที่จะชดเชยวันสถานการณ์ตรงนี้ก็ยืน1ค่าเงินกับ2ตลาดต่างประเทศที่ส่งออกจะเป็นยังไงในอนาคตที่ต้องวิเคราะห์กันต่อ
คือสัดส่วนในประเทศกับต่างประเทศมันต่างกันมากเกินไป
ทีนี้ก็ไปดูเรื่องว่าอะไรที่เขาขายอยู่บ้างนะครับนี่เป็น product ของเขาเคยดียี่ห้ออะไรฮาจิโกะใช่ไหม
ครับ
ฮาจิโกะนี่คือตัวแบรนด์ของเขาเลยแต่เขาทำทั้งแบรนด์ตัวเองแล้วก็ทั้งรับจ้างผลิตด้วยและในนี้ถ้าเราไปดูตัวเราสนใจที่จะลงทุนก็จริงๆนะสิ่งที่ควรต้องไปอ่านต่อคืออ่านในพวกเขาเรียก annual report รายงานประจำปีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับว่าอาหารไอสินค้าที่เขาขายทั้งหลายเนี่ยยี่ห้ออะไรและบางครั้งเราเคยผ่านตรงผ่านตาถ้าเราเลี้ยงสัตว์อยู่เองเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเองในทั้งหลายเนี่ยกลุ่มเพื่อนฝูงเราที่เลี้ยงเนี่ยซื้อกันเยอะไหมพวกนี้ต้องประกอบด้วยเหมือนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกว่าบางครั้งไอเดียในการที่ตัดสินใจการลงทุนในหุ้นบางตัวก็มาจากการเดินห้างเหมือนกันนะต้องไปดูพวกนี้ประกอบด้วยจากนั้นไปดูว่ากำลังผลิตเนื่องจากเขารับจ้างผลิตด้วยไปดูว่าตอนนี้กำลังผลิตเขาใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ของที่ผลิตได้ถ้าสมมุติกำลังผลิตเขายังไม่เต็มร้อยแสดงว่าเขาสามารถขยายกำลังผลิตเพิ่มได้อีกเยอะโดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มมากนักในเชิงโรงงานหรือเครื่องจักรเนี่ยนะครับ
อืม อันเนี้ยดีเพราะว่าลงทุนเครื่องจักรทีเนี่ยโอ้โหหายไปอื้อนะ
โอ้ ใช่แล้วไม่รู้ว่าลงแล้วจะได้ไม่ได้ยังไม่รู้ไง
ลงทุนเครื่องจักรพวกนี้บางทีมันต้องวัดดวงนิดนึงครับคือถึงแม้ว่าจะ
ยังแบบ
research ตลาดมาแล้วแต่บางทีมันก็ไม่เป็นดังหวังไง
งั้นจากตัวเลขทั้งงบการเงินที่ผ่านมามันบ่งชี้มันอธิบายว่าราคาทำไมถึงขยับขึ้นที่เพื่อนๆถ้าสนใจจะลงทุนตัวนี้สิ่งต้องไปหาเพิ่มเลยครับแนวโน้มธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูผลประกอบการของเพื่อนๆเขาด้วยนะก็คือหุ้นในกลุ่มเดียวก็ไปดูว่าเฮ้ยแนวโน้มไปทางเดียวป่ะเพราะปกติแล้วตาม Dow Theory เขาบอกว่ามันแนวโน้มก็คือถ้าไปมันไปด้วยกันทั้งกลุ่มนั่นแหละแต่ถ้าไปด้วยกันทั้งกลุ่มเรียบร้อยเนี่ยคำถามว่าตัวไหนในกลุ่มนั้นล่ะที่น่าจะเป็นตัวนำน่าเป็นตัวที่ทำผลประกอบการได้ดีซึ่งต้องไปโจทย์ ratio ทางการเงินต้องไปดูเรื่องของสัดส่วนหนี้สินแต่ละตัววงจรเงินสดอะไรพวกนี้ต้องไปเจาะมาเปรียบเทียบในกลุ่มเดียวกันเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าหุ้นตัวนี้ถ้าถือในแนวเชิงของ fundamental หรือเชิงที่เรียกว่า VI เนี่ยถือกันไปนานๆยาวๆมันจะเป็นยังไงในอนาคตเรามองเห็นอนาคตก็ไปได้สักกี่ปีตัวที่จะเป็นตัวชี้วัดตลาดต่างประเทศจะเป็นไงจากนี้เป็นต้นไปแล้วก็ค่าเงินบาทล่ะจะมีส่วนเกี่ยวข้องจากนี้เป็นต้นไป
อืม ใช่ครับก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าสัดส่วนต่างประเทศของเขาเนี่ย89%เลยนะ
ก็ 80-90% เพราะฉะนั้นตัวนี้ทั้งค่าเงินและทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจต่างประเทศมีผลแน่นอน
ใช่ครับจริงๆตอนเนี้ยถ้าดูตามสถิติใน YouTube หลังบ้านเราเริ่มมีคนกลับไปดูคลิปที่เราทำครับ Asian
ครับ
แสดงว่า
ไปดูเอเชียตัวแม่เขา
ใช่เริ่มมีคน เห็นเริ่มมีคนขยับตัวแล้วเหมือนกัน
นะครับเริ่มไปมองดูว่า Asian เป็นยังไง
ใช่
Asian นี่อาหารคน
อันนี้อาหารสัตว์
อาหารสัตว์นะครับ
แต่คือ Asian มันก็เป็นแม่ของ AAI ไง
ต้องไปดู Asian ประกอบอย่างที่เราบอกในช่วงที่ดูในโครงสร้างเปิดหุ้นไปแล้วว่าถ้าเห็นว่า Asian คือบริษัทแม่เพราะนี่เป็นบริษัทย่อยเนี่ยต้องไปดูวิธีบริหารของ Asian เหมือนกันเพราะว่ามีผลแน่นอนครับ
ใช่ครับ ก็ไปดูคลิป Asian ย้อนหลังกันได้นะครับ เคยทำเอาไว้แล้วว่า ณ ตอนนั้นน่ะกำไรบริษัทเขาเป็นยังไง งบการเงินเป็นยังไง ก็ลองไปดูได้ครับ เพราะว่ามันก็กระทบกับ AAI เหมือนกัน
แน่นอนครับงั้นเพื่อนๆฟังแล้วคิดยังไงครับกับสถานการณ์ของหุ้นตัวนี้ลองแชร์ในคอมเมนต์กันดูครับ
คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าชอบก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ